นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอโก ทุกขตะ ปุริโส ภิกขุง ภิกขายะ จารันตัง ทิสวา ตัสสะ ทานัง ทัตวา สหัสสะ กัลยา ปะริวุตตะสังฆาตัง พะลัง ละภะตีติ ภนตา สาธโว ดูราสัปปุริสาเจ้าทั้งหลาย ผู้มีความปรารถนามักใค่หายังสุขสามประการ คือว่ามนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และพระนิพพานสมบัติ จงตั้งตาโตประสาทหูทั้งสอง ฟังยังพระสัทธรรมเทศนา ธรรมเทศนายังปิณฑปาติสังสาถา พรรณนาถึงผลาอานิสงส์แห่งการใส่บาตรแก่สัปปุริสาเจ้าทั้งหลาย ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้พร้อมกันน้อมนำมาเครื่องไทยทาน มีอาหารบิณฑบาตเป็นต้นแล้ว จึงได้ใส่บาตรถวายให้เป็นทานแก่พระภิกขุสงฆ์สามเณร เป็นดังสมมุติในพระพุทธศาสนา ปรากฏว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกสำหรับหว่านพืชลง คือใช้บุญกุศลของอุบาสกอุบาสิกาผู้แสวงหาความสุขแก่ตน ในปัจจุบันภพนี้และอนาคตข้างหน้าในสถาน และเป็นบ่อนสถานกลางสำหรับส่งวัตถุทานไปถึงญาติพี่น้องมิตรสหายที่ตายไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า คือในวันนี้อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ก็ได้พร้อมกันมาตักบาตร ทำมาถวายทาน มีอาหารบิณฑบาต เรียกว่าเอาบุญเข้าประดับดิน เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลไปให้เปตาตาสน เป็นเครื่องบรรณาการตอบแทนคุณ แสดงความกตัญญูกตเวที ส่วนญาติมิตรที่เป็นเปรตกำลังเสวยผลกรรมมาอยู่ในอบายภูมิอยู่ เมื่อได้รับผลทานที่ทายกทายิกาอุทิศไปให้ ก็จะได้ส่องสาธุการอนุโมทนาผลทานนั้น เครื่องพันธการจองจำอันตราทานหายไป เปรตเหล่านั้นก็จะอันตรภาพอันชั่วร้ายนั้นเสีย นำเอาตนไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ตามสมควรแก่ฐานานุรูปของตน ดังวัตถุนิทานทายสุขตา เข็ญใจให้ทรัพย์ได้กระทำมาแล้วว่า เอโก ทุกขตะ ปุริโส ภิกขุง ภิกขายะ จารันตัง ดังนี้เป็นเค้า ในสมัยเมียบุรุษเข็ญใจไร้ญาติพี่น้องอาศัยชาวบ้านเลี้ยง พอเป็นในวันหนึ่งหนึ่ง แต่ได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ปรารถนาจะให้ทานอยู่เป็นเนืองนิจ แต่บ่มีวัตถุทานอันประณีตพอจะนำมาทานได้ อยู่มาวันหนึ่งเป็นวันที่ชาวบ้านเฮ็ดบุญเข้าประดับดิน หมู่ประชาชนเตรียมเครื่องไทยทานต่างๆ มีข้าวน้ำโภชนะอาหารเป็นต้น แล้วก็ได้นำไปสู่วัดวาอารามอย่างหลวงหลาย ทุกๆคนก็มีหน้าตาอันเบิกบาน และมีปีติยินดีในทานของตน ฝ่ายสุขกตะบุรุษผู้เข็ญใจออกจากตูบน้อย เหลียวแลเบิ่งประชาชนเขาทำบุญให้ทานด้วยความดีอกดีใจยิ่งนัก จนว่าอสุสนน้ำตาไหลรินอาบหน้าโดยบ่ฮู้สึกโตเพราะว่าความน้อยใจในวาสนาอาณาภาพของตนด้วยความปรารถนาจะกระทำมากระทบเข้าในดวงหูไทยภิกขุภิกขุงอาจารันตังทิสวาในเมื่อความมาทุกโศกกำลังมาทับถมดวงใจเหมือนดังจะแตกอยู่นั้นดวงอาจักขุคือตาของชายทุกตาได้ทัศนาการเหลียวเห็นพระภิกขุรูปหนึ่งกำลังเที่ยวโคจรมาบิณฑบาตมายืนอยู่ ต่อหน้าเฮือนแห่งตนเกิดศรัทธาอันแห่งกล้าอาหารเป็นมหากุศลเจตนามีความปิติยินดีเกิดขึ้นหายจากความมาโทมนัสคับแค้นใจนึกเห็นเข้าก้อนหนึ่งประมาณเท่าด้วยมากตูมที่ตนหามาได้ฮีบเอามาป้อนลงใส่บาตรของพระพุทธเจ้าแล้วก็อุทิศส่วนบุญของตนให้กระทำแล้วนานาไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายมีบิดามารดาญาติพี่น้องและครูอุปัชฌาย์อาจารย์เป็นต้น ด้วยความบันเทิงเริงอาใจในบุญกุศลที่ตนได้ให้ทานนี่แล ปัตตานีจะกล่าวถึงเปตชนผู้เป็นญาติของชายทุกตาบุรุษที่ได้เสีย ที่ได้เสวยผลกรรมอยู่ในนรกในเวลาวันนี้พญายมพิบาลได้ปล่อยพวกสัตว์นรกให้พ้นจากการทรมาน ให้ขึ้นเที่ยวแสวงหา อาหารพอดีมาประจวบพบกับการเฮ็ดบุญของชายทุกตาผู้เป็นญาติของตนอุทิศไปถึงได้พากันอนุโมทนาส่องสาธุการแล้ว ก็ได้อวยพรขอให้ญาติมิตรของตนประสบอายุวนาสุขังพละทุกทิพาราติการไฟพญายมพิบาลเมื่อได้ทราบข่าวว่าสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นมีส่วนบุญได้กระทำแล้วเพราะว่าการเฮ็ดบุญ ฮับอนุโมทนาที่ญาติมิตรอุทิศไปอาถึงจงอาได้ปล่อยเครื่องธนาดกรรมคันแล้วเพศเหล่านั้นก็ได้พ้นจากกรรมมาในนรกแล้วก็ได้นำมาตนนาไปถือเอาปฏิสนธิเกิดในเทวสถานวิมานด้วยอำนาจบุญพระบารมีและผลทานที่ชายทุกตาส่งบุญไปถึงนั่นแหละโสทุกตาปุริโสส่วนว่าชายทุกตาบุรุษตั้งแต่ ให้อาทานเป็นต้นมามีความยินดีมีบุญกุศลที่ตนได้กระทำมาแล้วอยู่เสมอการแสวงหาเลี้ยงชีพขึ้นหาก็คล่องแคล่วก็ขัดสนนำตนไปประสบความรุ่งเรืองเป็นลำดับต่อมาถึงกับมีสมบัติทำมาค้าขายโดยสะดวกฝ่ายบุญกุศลก็เฮ็ดเพิ่มทวีขึ้นเป็นลำดับมีการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้นกาลังกัตตวะคันทำการกิริยาตายแล้วก็ได้ไปบังเกิดบนสวรรค์เป็นเทพบุตรได้เสได้เป็นมเหสักไงมีนางฟ้าเทพอัปสรกัลยา มาแวดล้อมอ้อมมาเปียอ้อมยศศักดิ์เป็นบริวารบ่อาจจะขนานับได้แลหมู่เทพบุตรและเทพธิดาเป็นญาติพี่น้อง เมื่อได้ทราบข่าวแล้วก็ได้พากันถือเอายังประทูปประทีปดอกไม้คันธรสสาของหอมเข้าไปสักการะบูชาสรรเสริญบุญคุณของท่านอย่างล้นเหลือพุทธาสารโบดุลาสัพพุริสาเจ้าทั้งหลายผู้มีความปรารถนาอยากช่วยมิตรให้พ้นจากการทุกข์ก็ดี อยากจะช่วยตนให้พ้นจากความกันดารก็ดี และอยากให้พ้น อยากจะพบหน้ามวลนาญาติพี่น้องที่ล้มมาที่ได้ล่วงลับไปแล้วก็ดี จงอาศัยญาณวิธีพิจารณาเบื้องตามเรื่องของชายทุกขตะบุรุษนั้นแล้ว ที่บาบำเพ็ญแบบอย่างก็จะประสบความมากผลเช่นเดียวกันนั่นแหละ และจะเป็นปัจจัยค้ำสู่อุดหนุนให้ถึงความสุขสามประการ คือว่ามนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และพระนิพพานสมบัติ ในเมื่อบารมีทานแก่กล้า เต็มบริบูรณ์แล้วก็จะได้ดังความมุ่งมาดปรารถนาของท่านทุกประการ